สวัสดีครับ ครับวันนี้ก็บรรยากาศตอนเย็นนะครับมาวันอังคารนะครับ ที่สิบ สามนะครับกรกฎาคมนะครับก็พามาชม ฮีโน่เมกานะครับทั้งสองคันครับคันนี้ก็จะเป็นสีเหลือบนะครับอันนี้ก็จะเหลือบแปลกหน่อยออกช็อกโกแลตม่วงๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของลูกค้าจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับคันนี้ ส่วนคันเขียวก็ของจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ นี่ครับอ่าอันนี้ก็ติดฟิล์มให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ ครับโอ้โทนสีสัดส่วนหล่อครับคันนี้ ครับอันนี้ก็ลูกค้าเดินทางมารับรถวันพรุ่งนี้นะครับ ทั้งสองเจ้านะครับ เดี๋ยวดูครับของลูกค้าสิงห์บุรีก่อนนะครับอันนี้ก็สเปค ตามลูกค้าสั่งนะครับก็ลวดลายตัดด้วยเส้นดำนะครับโหสวยครับลายนี้ นี่น่าจะเป็นเครื่อง แปด อี ทั้งคู่นะครับ ราคาก็ตอนนี้น่าจะตกคันหนึ่งตอนนี้ประมาณ เก้าแสนสี่ หรือ เก้าแสนเจ็ด นะผมจำไม่ได้อ่าเดี๋ยวผมถามว่าจิ๊บให้นะครับ นี่อันนี้ก็ติดฟิล์มครับตามที่ลูกค้าสั่ง นี่ครับข้างใน นี่ครับ remap กำลังดีครับควันไม่ต้องออก แล้วก็กระบะนะครับความกว้างสองเมตรสิบห้านะครับ ความยาวสามเมตรห้าสิบครับฝาข้างก็ห้าสิบห้าเซนนะครับ ก็เป็นอ่าไอ อันนี้ครับ สองชั้น เสริมนะครับข้อเสริมสเปครถดำเลยครับปกติ นี่ครับบางส่วนกำลังสวยนะครับ นี่ครับ ครับ นี่ก็ชื่นชมนะครับก็ฝากผลงานในเพจ Facebook นะครับ พิมพ์ว่าอู่สงวนศักดิ์นะครับ ต่อไปนะครับอ่าก็มีแค่สาขาเดียวครับมีที่เดียวนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรา นี่ครับ นี่ครับกระบอกดำเหลืองนะครับถังน้ำมันเหลือง อ่าไปดูคันนี้กันก่อนแล้วกันนะครับ นี่ครับผมเครื่องยนต์ ก็ถ้าเป็นรถทางอู่นะครับออกไปมีปัญหานะครับไม่ไม่ต้องกังวลนะครับก็คือ ทางอู่รับผิดชอบให้นะครับดูแลให้ ครับอ่าให้ดูนะครับไฟข้างไอ้ดวงกลางนี่ที่ไม่ติดมันไม่ใช่นะครับเพราะเราต่อเป็นไฟเลี้ยวหรือไฟหมากนะครับเพราะดวงกลางก็จะเว้นไว้ครับแต่ถ้าเราเปิดไฟปกติมันก็ขึ้นทุกดวงนะครับ ครับบรรยากาศก็อาจจะมืดสักนิดนะครับเพราะว่าตอนนี้มันหกโมงกว่าๆแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดู นี่ครับ สีเหลือบครับ อืม นี่ครับสีเหลือบ โอ้โห นี่แฝดสามครับปลายท่อแฝดสามกระบอกดำเหลืองเหมือนกันนะครับ เครื่องยนต์ น่าจะ แปด อี เหมือนกันนะครับ โอ้โหตอนนี้ภายใน ภายในสีมาเป็นแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวราคาเท่าไหร่อ่ะของคันนี้ คันแรกเก้าแสนสี่แล้วคันข้างหลังอ่ะ อ๋อ คันนี้เก้าแสนสี่นะครับคันสีเขียวก็เก้าแสนสามนะครับ มันแปด แปด อี ทั้งคู่หรือ เจ็ด อี อ่ะ เจ็ด อี ใช่ไหมอ๋อ เป็นคอมเร็วนะครับ เจ็ด อี ห้าสูบสองร้อยสิบแรงนะครับทั้งคู่เลยนะครับขออภัยนะครับเนี่ยผมคิดว่าเป็น แปด อี อ่าเดี๋ยวดูนี่ครับ ก็อันนี้ครับก็ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับก็พรุ่งนี้ลูกค้าเดินทางมารับรถได้เลยนะครับ อันนี้ก็มีอ๋อมีกระทะ หน้าหลังครับกระทะโครเมียม นี่แคปเลส นี่ครับ เบอร์โทรเบอร์เดิมนะครับศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม แปด สาม สาม เก้า เจ็ดนะครับ เครื่องยนต์นะครับ ครับก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับในเพจ Facebook นะครับ อู่สงวนศักดิ์นะครับผม ก็ชื่นชอบไหมก็ฝากแชร์ฝากเข้าไปกดไลค์ครับคอมเมนต์ติชมกันได้ตลอดนะครับ ก็พยายามนะครับพัฒนาผลงานครับก็จริงๆอยากพูดทุกครั้งนะครับก็คือ อู่เปิดมาก็ประมาณยี่สิบปีแล้วนะครับทำรถมาตั้งแต่ เป็นรถอีแตนนะครับสมัยดั้งเดิมเลยนะครับกว่าจะมาเป็นรถหกล้อครับไม่บางคนอาจจะยังไม่รู้จักนะครับคิดว่าอู่สงวนศักดิ์เพิ่งจะทำนะครับอ๋อจริงๆน่าจะเจ้าแรกเลยนะครับ แล้วก็มี หลากหลายคำพูดนะครับมีบางคนบางอู่ครับแอบอ้างครับแล้วก็ก๊อปผลงานแล้วก็ไปคุย ตีเป็นอีกแบบนะครับอ่าครับแต่ผมเราไม่เอ่ยดีกว่าครับใครจะอยากโจมตีก็ให้ ดูที่ผลงานนะครับก็ขอบคุณลูกค้านะครับทั้งเก่าใหม่นะครับ ครับที่ติดตามผลงานนะครับแล้วก็ยังไว้ใจนะครับมาเลือกซื้อ นะครับเลือกใช้รถอู่สงวนศักดิ์อยู่ตลอดนะครับ ครับ ก็ขอโทษลูกค้านะครับสองสามคันก่อนนะครับพอดีจังหวะไม่ตรงกันนะครับก็คือไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะครับไม่ได้รีวิวไว้ให้นะครับก็ขออภัยด้วยครับ ก็เดี๋ยวอันไหนถ้าเวลาว่างตรงกันผมก็จะมา รีวิวนะครับให้ดูกันตลอด ครับอันนี้ก็ เอาดัมลงให้แล้วนะครับก็เดี๋ยวให้ดูนะครับสัดส่วน นะครับ ครับรถทางอู่ก็สัดส่วนจะประมาณนี้ทุกคันนะครับ ก็ออกไปนะครับก็คือพร้อมใช้งานได้เลยครับเติมน้ำมัน นี่ครับ ครับโอเคครับก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ครับชื่นชอบก็ครับมีโอกาสก็แวะเข้ามาดูนะครับ ครับโอเคครับก็เดี๋ยววันนี้ก็จะลา กันไว้เท่านี้นะครับผม โอเคนะครับ